สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราไก่ทองค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุด เป็นรุ่น D เก้าสิบสอง ถาดแนวนอน แล้วก็เป็นลิ้นชักเปิดปิดได้นั่นเองค่ะ เรามาดูที่รูปร่างหน้าตาของเขากันก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตู้ฟักสองชั้นที่ฟักไข่ไก่ได้มากถึง เก้าสิบสอง ฟอง ไข่เป็ดแล้วก็ไข่ห่านที่ฟองใหญ่เนี่ยก็ลดหลั่นกันลงมานิดนึง แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากๆนะคะ ถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยจะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับรุ่น สี่สิบแปด ฟองรุ่นดั้งเดิมที่เราขายกันอยู่เลยค่ะ เคล็ดลับของเขานั่นก็คือตัวถาดพลิกไข่ในแนวนอนแบบนี้นั่นเองนะคะ ถาดแนวนอนแบบนี้นะคะทำให้เราสามารถที่จะประหยัดพื้นที่ในแนวตั้งได้มากๆ ทำให้ฟักไข่ในจำนวนมากได้ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็ดูแลรักษาง่ายมากๆค่ะ สำหรับจุดเด่นของรุ่นนี้นะคะ มีอยู่ด้วยกันสองจุดค่ะ จุดแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือตัวลิ้นชักตัวนี้นั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่มีไข่เข้าตู้ฟักไม่พร้อมกันนะคะ ก็ทำได้สะดวกมากๆ เราก็เปิดตัวลิ้นชักนี้ออกมา แล้วก็หยิบไข่ฟองใหม่ๆนะคะ ที่เราต้องการเพิ่มเข้าตู้เนี่ย ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดฝากันให้วุ่นวายนะคะ ใส่ไข่เข้าไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดว่าฟองไหนที่ถึงเวลาที่จะต้องฟักแล้ว เราสามารถปรับให้เป็นตู้ฟักหนึ่งชั้น ตู้เกิดหนึ่งชั้นก็ได้นะคะ โดยที่เราก็เลื่อนเขาออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ ย้ายฟองที่ถึงกำหนดฟักแล้วเนี่ยค่ะ ย้ายเขาลงไปที่ตู้เกิดด้านล่างก็ได้นะคะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะแยกได้ชัดเจนเลยว่าชั้นไหนเราจะฟัก ชั้นไหนเราจะทำให้เป็นตู้เกิดนะคะ นี่เลยค่ะ ก็สามารถทำได้โดยง่ายค่ะ จุดเด่นจุดที่สองของตู้รุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือถาดในแนวนอนแบบนี้นั่นเองค่ะ ถาดในแนวนอนแบบนี้นะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ในการทำให้ความร้อนเนี่ยกระจายได้ทั่วถึงไข่แล้วนะคะ ยังทำให้เราใช้พื้นที่ในตัวเครื่องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอีกด้วย นี่นะคะสำหรับท่านไหนที่ อ่าแล้วแต่ช่วงนะคะ บางช่วงมีไข่ฟองเล็ก บางช่วงมีไข่ฟองที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ เราก็สามารถจัดจำนวนให้วางได้อย่างเหมาะสมตามรูปร่างลักษณะแล้วก็ขนาดของไข่ได้เลย ไข่ฟองเล็กระวางชิดๆกันแบบนี้ก็จะได้จำนวนที่มากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นไข่ไก่เนี่ยปกติจะได้ที่ เก้าสิบสอง ฟองเลย แต่ว่าถ้าเกิดฟองใหญ่ขึ้นมาหน่อย อย่างอันนี้ในโมเดลเนี่ยเป็นไข่เป็ดนะคะ แต่ว่าก็จริงๆลักษณะก็จะประมาณไข่ไก่เบอร์ศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องวางสลับกันนิดหน่อยเพื่อไม่ให้ด้านข้างเขาชนกันนะคะ ก็จะได้จำนวนที่ลดหลั่นกันลงมาเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ถือว่าฟักได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ได้พื้นที่จุใจมากๆ ไม่โดนบังคับไว้เหมือนถาดในแนวตั้งค่ะ เมื่อครบ สอง ชั่วโมงนะคะ เครื่องเขาก็จะทำการพลิกไข่อัตโนมัติเองแบบนี้ในแนวนอนเลยค่ะ ซึ่งการพลิกไข่ในแนวนอนแบบนี้นะคะ สามารถทำให้ความร้อนแล้วก็ความชื้นกระจายตัวได้อย่างดีมากๆเลย สังเกตเลยนะคะว่าฟองเล็กฟองใหญ่นะคะ พลิกได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเหมาะกับการฟักไข่ที่ฟองเล็กกว่าไข่เป็ดลงไปค่ะ เพราะอย่างไข่ห่านเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะวางเขาลงไปในถาดได้ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้เราไม่สามารถใช้ฟังก์ชันในส่วนของตัวลิ้นชักได้นี่ไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะว่าตัวแกนตัวนี้ค่ะเขาค่อนข้างที่จะเตี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ห่านปุ๊บเนี่ยเขาจะสไลด์ออกมาไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข่ไก่ไข่เป็ดเนี่ยก็สามารถสไลด์ออกมาได้ตามปกติแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงไม่แนะนำสำหรับท่านที่ฟักไข่ห่านค่ะ สำหรับจุดเด่นอีกหนึ่งข้อของเครื่องรุ่นนี้นั่นก็คือเขาจะประกอบมาเรียบร้อยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หุ้มห่อด้วยโฟมที่ตัดมาพอดีตัวเครื่องอย่างหนาเลยนะคะ เป็นนิ้วเลย ก็ตัดมาพอดีตัวเครื่องแล้วก็บรรจุลงในกล่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกค้าเพียงแค่แกะออกมาจากกล่อง แล้วก็เรียงเครื่องให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเหมาะสมตามนี้ก็ใช้งานได้ทันทีค่ะ ไม่ต้องวุ่นวายประกอบเลยค่ะ มาดูในส่วนของระบบการทำงานกันบ้างนะคะ เสียบปลั๊กเรียบร้อยเราเปิดเครื่องได้เลยค่ะ เปิดเครื่องขึ้นมาตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีสีค่าแสดงผลให้เราดูกันอยู่ตรงนี้นะคะ มุมบนซ้ายสีฟ้าสังเกตง่ายๆ มีรูปหยดน้ำก็คือความชื้นค่ะ ถัดมาเป็นช่องของอุณหภูมินะคะ ตัวนี้เป็นวันที่ค่ะ สมมติวันนี้เราเปิดบ่ายสอง พรุ่งนี้บ่ายสองเขาจะนับเป็นวันที่หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ ตัวนี้นะคะ เครื่องจะจำค่าไว้แม้ว่าเราจะเปิดปิดเครื่องนะคะ เครื่องก็จะจำค่าเวลาที่เราเปิดไว้ค่ะ สมมุติตอนนี้เราเปิดเครื่องมาแล้ว ห้า นาทีนะคะ ก็เลยเหลืออีก หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที เครื่องจะทำการพลิกไข่อีกหนึ่งครั้ง แล้วตัวเลขก็จะกลับไปที่ หนึ่งจุดห้าเก้า หรือก็คือ สอง ชั่วโมงนั่นเอง พอตัวเลขลงมาถึงศูนย์ เครื่องจะทำการพลิกไข่หนึ่งครั้งค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการที่จะเช็คนะคะ ว่าเครื่องสามารถที่จะพลิกไข่ได้ไหม สามารถกดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ ลูกศรเขียวแดงตรงนี้ปุ่มรีเซ็ตค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ เราจะได้ยินเสียงมอเตอร์เนี่ยค่ะ ทำการพลิกไข่อยู่ด้านใน และสำหรับท่านที่สงสัยนะคะว่าเติมน้ำตรงไหนค่ะ นี่เลยค่ะ สามช่องตรงนี้นะคะ ถาดสีเหลืองด้านล่างสุดของตัวเครื่องจะเป็นถาดแบบเดียวกับรุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ฟองค่ะ เปิดฝาขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้แก้วน้ำหรือขวดน้ำเนี่ยเทน้ำลงไปตรงนี้ได้เลย ด้านล่างเขาก็จะเชื่อมต่อทั่วถึงกันนะคะ เป็นถาดน้ำของเครื่องรุ่นนี้ สามารถเติมน้ำได้สะดวกโดยที่ไม่ต้องเปิดฝาเลยค่ะ เติมจากด้านนอกได้เลย สำหรับระบบหมุนเวียนอากาศของเครื่องรุ่นนี้นะคะ ทางโรงงานจัดพัดลมมาให้ถึง สี่ ตัวด้วยกันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางช่องที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ช่องด้านข้างตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นช่องที่ทะลุถึงกันชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะคะ ทำให้ตัวอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเนี่ยหมุนเวียนทั่วทั้งเครื่องได้อย่างง่ายดายนะคะ แต่ว่าอันนี้ทางร้านเนี่ยมาตรวจสอบดูแล้ว เราพบว่าถ้าเราใช้พัดลมเพียงแค่สองตัวเนี่ยประสิทธิภาพจะดีกว่า เราก็เลยมีการปรับแต่งให้นะคะ ก็จะมีพัดลมสำรองไว้ให้สองตัว เกิดว่าสองตัวที่เราใช้อยู่ตอนแรกมีปัญหาก็สามารถสลับมาใช้อีกสองตัวที่เราสำรองไว้ให้ได้เลยค่ะ มาดูที่วัสดุของตัวเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็คือทำจากพลาสติกคุณภาพดีทั้งเครื่องเลยค่ะ ตัวหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีลายนิ้วมือเกิดขึ้นเวลาที่เราใช้งานนะคะ ส่วนพลาสติกที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกคุณภาพดีค่ะ เดี๋ยวเราลองกดให้ดูนะคะ กดกันจนเล็บขึ้นสีเลยก็ยังไม่เปลี่ยนรูปร่างนะคะ จะค่อนข้างมีความเหนียวมากกว่า ใช้ไปนานๆเนี่ยไม่ต้องกลัวกรอบแตกหักเสียหายแน่นอน แล้วก็ตัวลิ้นชักด้านล่างตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็ทำจากพลาสติกคุณภาพดีมีความยืดหยุ่นสูงค่ะ ไม่ต้องกลัวกรอบแตกหักเสียหายในอนาคตแน่นอนเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ข้อดีอีกอย่างของเขาก็คือเขาจะเป็นถาดใสแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกไก่เกิดมาแล้ว หรือว่าเราต้องการที่จะสังเกตดูไข่เนี่ย เราก็สามารถที่จะมองผ่านตัวช่องใสๆตรงนี้เข้าไปได้เลย ถ้าเกิดเขาเกิดปุ๊บ เราก็เปิดเครื่องออกมาแล้วก็หยิบตัวลูกไก่ออกไปได้เลยค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเครื่องฟักไข่รุ่น ดี เก้าสิบสอง ฟองจากตู้ฟักไข่ตราไก่ทองค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้คำปรึกษาค่ะ